สวัสดีครับ นักเรียนชั้นม หกทับหนึ่ง หกทับสองที่รักทุกคนครับ วันนี้พบกับครูวุฒิครับ เป็นการบันทึกเทป ย้อนหลังเนื่องจากเมื่อวานนี้ครูไป ตรวจไม่ใช่ไปตรวจไปฉีดวัคซีน เข็มสอง ที่โรงพยาบาลวิเชียรบุรีนะครับก็มีคุณครูเรา ทั้งหมดทั้งอำเภอประมาณสักเจ็ดร้อยกว่าคน ฉีดทุกครบทุกคน นะครับก็เลยไม่ได้มาทำการสอนวันนี้วันพุธนะครับวันที่สิบสี่ก็เลยมา บันทึกเทปย้อนหลัง นะครับ บันทึกเทปย้อนหลังให้ ให้ไปดูให้ไปศึกษาตาม ใบงานที่มอบหมายไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับว่าพวกเราจะติดขัดจะสงสัยจะ ไม่ ไม่สำเร็จนะครับก็เลยมาทบทวนย้อนกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับวันนี้มาในหัวข้อของ อ ตาม ตามหน้ากระดาษนะครับ วิชาดนตรีสอง รหัสสสลาสามสามหนึ่งศูนย์หนึ่งชั้นม หก ของวันที่สิบสามเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่วันนี้เสนอเรื่องการปฏิบัติดนตรีไทย ดนตรีจะมีดนตรีไทยกับดนตรีสากลนะครับครั้งก่อนนะพูดเรื่องที่มาความเป็นมา ดนตรีต่างๆได้พูดอธิบายไปแล้ววันนี้จะพูดเรื่อง ประการปฏิบัตินะดนตรีไทยนั้นก็มีทบทวนนิดหนึ่งว่า มันก็มีตั้งแต่ประเภทของดนตรีนะครับ ประเภทของดนตรีไทยดนตรีสากลก็เหมือนกันนะครับมีประเภทอยู่เขาจะแยกเป็นประเภทประเภทว่าดนตรีประเภท ดีด ประเภทดีด มีอะไรบ้างนะ ก็จะยกตัวอย่างเช่นดีดพิณ ดีดกีตาร์อะไรประมาณเนี้ยที่เป็นสายทั้งหลายดีดประเภทสี มีสีไวโอลินสีซออะไรเงี้ยอันนี้ของดนตรี รวมๆนะครับผมไม่ได้แยกว่าไทยว่าสากลประเภทตี ตีก็กลองชิงฉาบประมาณเนี้ย กลับ แล้วก็ประเภทเป่า ดีดสีตีเป่าเป่าปีเป่าขลุ่ยเป่าอะไรต่างๆเนี้ยครับวันนี้จะมาพูดเรื่องของดนตรีไทย ดนตรีไทยซึ่งเป็นเครื่องดนตรีที่ ที่เราเล่นกันมาช้านานนะอาจจะคล้ายๆกับบริเวณละแวกบ้านเราเช่นแถวพม่าลาวมาเลเซียต่างๆเนี่ย ก็ ก็จะอาจจะคล้ายๆกันแต่เราก็ว่าเป็นของเราเขาก็ว่าเป็นของเขาแต่ความเหมือนกันไม่เหมือนอาจจะคล้ายๆกันนะครับ วันนี้ ตามในหนังสือนั้นรู้สึกจะเป็นการเขาเสนออยู่เรื่อง เรื่อง ซอหรือขิมอะไรประมาณเนี้ยกูไม่ได้ติดหนังสือมานะซอหรือขิมไม่รู้ทั้งซอและขิมเราก็ไม่รู้จะสอนยังไงอ่ะ หนึ่งเราไม่มีซอสองเราไม่มีขิม สอนครูครูดนตรีเราก็ไม่มีอีกแหละ นะครับก็ให้เลือกดนตรีหนึ่งชิ้นนะให้คุณครูแต่ละ โรงเรียนที่ถนัดให้เลือกเครื่องดนตรีหนึ่งชิ้นมา ให้นักเรียนเลือกด้วยครูเลือกสาธิตส่วนนักเรียนก็เลือกปฏิบัตินะว่าดนตรีไทยจะเลือกอะไรก็แล้วแต่เครื่องดนตรีนักเรียนจะเลือกก็มีสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มประเภทบรรเลง บรรเลงคือเป่าเป็นเพลงนะครับเล่นเป็นเพลงไม่เป่าเป็นเพลงบางอย่างไม่ได้เป่า บรรเลงเป็นเพลงเช่นขลุ่ยเช่นระนาดเป็นเพลงได้หมด ไป เปียโนเนี่ยได้ แคนนี่ได้แคนอีสานเราเนี่ยแคนเลนเจนเลนเจน แล้วก็ประเภทประกอบจังหวะประกอบจังหวะนี้มันเป็นเพลงไม่ได้นะเพียงแต่ประกอบประกอบเขาประกอบจังหวะเช่นชิงฉาบกลองเนี่ย ตีกลองให้เป็นเพลงก็ไม่ได้ตีฉิ่งให้เป็นเพลงก็ไม่ได้ วันนี้ครูเสนอในเรื่องเครื่องดนตรีประเภท บรรเลงนะครับที่ง่ายและถูกและหาง่าย ที่สุด นะครับตามที่พึงหาได้ที่ครูเคยใช้ นะครับอันที่นำเสนอวันนี้ก็คือขลุ่ย ขลุ่ย เครื่องดนตรีนี่ไม่เหมือนดูหนังนะครับเป่ากี่ครั้งกี่ครั้งก็ไพเราะ ส่วนหนังภาพยนตร์ดูแล้วดูใหม่มันไม่ไม่สนุกนะ มันดูซ้ำไม่ได้ไม่เหมือนขลุ่ย ครูเสนอสองเหล่าขลุ่ยเรียกสำนักเออสรรพนามเรียกว่าเหล่านะขลุ่ยนี่จะเป็นเหล่า นะอันนี้เป็นขลุ่ยดั้งเดิมเลย ทำด้วยไม้ซาง นะไม้ไผ่ไม้ซาง นะครับจะมีลายทำเป็นลาย นะครับ ก็จะมีรู บังคับเสียง รูบังคับเสียง โดเรมีฟาซอลลาซีโดตามที่เรารู้จักกัน แล้วก็มีรูเป่า รูเป่าเนี่ยเขาเรียกว่า ไหนเอาหันข้างบนขึ้น เขาเรียกว่าดากขลุ่ย ดากไม่ไม่หยาบนะดากกอไก่หูดากเขานี่แหละ <laughs> ดากขลุ่ย เป่าเสร็จแล้วเสียงก็จะไปออกตรงนี้ ตรงนี้ เขาเรียกว่ารูปากนกแก้วนะครับ ในหนังสือเขาบอกก็รู้เลยรู้ว่าออกเสียงออกไม่ใช่พูดตามไทยเลย ศัพท์ไทยแล้วรูปากนกแก้วครับ ครับตรงนี้เป็นรูบังคับเสียงด้านล่างมีรูเดียวนะ มีรูเดียว บังคับเสียงล่างเสียงกลางระหว่างโดกับ ทีโดระหว่างครึ่งครึ่งทีกับโดข้างบนนะครับ ไม่ใช่ตัวทีฮะ ครึ่ง ครึ่งลากะที <laughs> ลาทีโดประมาณนี้อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือขลุ่ยไม้ซางเป็นขลุ่ยโบราณ อันนี้ขลุ่ยที่ทำขึ้นมาใหม่เป็นการประยุกต์ ประยุกต์นะครับ ใช้ท่อพัสลอน พี วี ซี พัสลอนเอสลอนนั่นก็จะเรียก P ก็พลาสติกลอนก็อะไรนี่แหละ ท่อน้ำแล้วนี่แหละนะครับอย่างหนาเนี่ยมีอย่างหนาอย่างบางที่อย่างบาง ไม่เป็นขลุ่ยละเหมือนกันมีรูเหมือนกัน ดากขลุ่ยรูปากนกแก้ว รูบังคับเสียง อ่าเหมือนกันนะครับ อันนี้คือที่อันนี้คือขลุ่ย นะครับ ทีนี้เมื่อนักเรียนสมมตินักเรียนจะเลือกปฏิบัติขลุ่ยครูเขียนให้ก่อนนะครับ ขลุ่ยนี้เป็นเรานะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งอย่าเรียกเป็นอันนะอายเขา เอาขลุ่ยมาสักอันแน่โอ้ยอายเขาตายเลย ขลุ่ยนี้เป็นเราเนี่ย ออกข้อสอบไหมเนี่ยน่าจะออกเนาะสรรพนามขลุ่ยเรียกว่าอะไร หนึ่งเป็นอันสองเป็นปื้น สามเป็นชิ้นสี่เป็นเถา นะครับ ทีนี้เอามาดูขลุ่ยประเภทของขลุ่ยเรื่องของขลุ่ยก่อน อ่าดูตามที่ครูให้ไปในใบงานเธอนั่นแหละ ใบงานเธอนี้เป็น ฉบับพิมพ์นะครับ ของครูนี่ฉบับเขียนก่อนจะพิมพ์นี่ครูจะเขียน เพราะครูถูกฝึกมาอย่างนี้นะครับว่าต้องเตรียมให้ดีที่สุดก่อนจะไปลงพิมพ์เขียนจะได้คิดไงพิมพ์มันไม่ค่อยได้คิดมันไปเร็วๆๆๆก๊อปออกมาบางทีไปทั่วเลย หนึ่งเรื่องของขลุ่ย ชนิดของขลุ่ยก่อนมันจะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกชนิดนะครับ หกชนิด ชนิดที่หนึ่งเรียกว่าขลุ่ยหลิบ ขลุ่ยหลิบ ทำไมเรียกว่าขลุ่ยหลิบอย่าอย่าถามนะครับครูก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ถ้าถามครูต้องไปศึกษาคนตอบได้คือคือ ถามกูอ่ะกูตอบได้เลย Google เป็นขลุ่ยขนาดเล็กที่สุดเสียงแหลมเสียงสูงปี๊ดแหละขี้หูไหลเป่าที ต่อไปขลุ่ยเพียงอ เพียงพอพานนะครับ เป็นขลุ่ยที่นิยมกันมากเป็นเสียงกลาง ขึ้นสูงขึ้นต่ำได้พอประมาณ ขลุ่ยที่สามขลุ่ยอู้นี่ขลุ่ยใหญ่นะอู้เสียงมันจะอู้อู้ฮะเรียกขลุ่ยอู้ ปัจจุบันไม่นิยมฮะเป่ายากหน่อย เสียงมันใหญ่ ขลุ่ยต่อไปขลุ่ยขลุ่ยอันเราที่สี่ชนิดที่สี่ขลุ่ยเคียงอ ขลุ่ยเคียงอเป็นขลุ่ยเสียงสูงกว่าขลุ่ยเพียงอ หนึ่งเสียง คือสูงกว่าหนึ่งเสียงคือเพียงอสูงและที่สูงกว่าหนึ่งเสียงปัจจุบันไม่นิยม ขลุ่ยขลุ่ยถัดไปขลุ่ยรองอ ใหญ่กว่าขลุ่ยเพียงอนะขลุ่ยที่สอง แต่ต่ำกว่าหนึ่งเสียง เคียงนี่สูงกว่า รองนี่ต่ำกว่า ครับ และขลุ่ยสุดท้ายขลุ่ยออร์แกนเป็นขลุ่ยที่ใช้ผสมวงกับ เครื่องดนตรีตะวันตก เห็นพี่อะไรนะที่วงคาราบาวไหม ที่ ที่เป่าขลุ่ยอะ Made in Thailand ติดติวติละลิวติละลิวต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 ิละลิวติวติว เราไปดูนะครับไปเปิดใน YouTube ดูเพราะมากเขาเล่นสดเมื่อเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เราไปเปิดนะปีนั้นดังมากเล่นสดนะ ส่วนประกอบของขลุ่ย นะครับ นี่ขลุ่ยตัวนี้ อันเดียวกันนะครับ แต่ครูวาดภาพให้ดูหนึ่ง นั่นแหละที่เรียก เราไปตะกี้เนี่ย ต่ำสุดปิดรูบททุกรูเรียกว่าโด โดเสียงต่ำนะครับถัดมาเร เปิดเปิดโดจะเป็นเร เปิดรูเรจะเป็นมี โดเรมีฟาซอลลาทีทำไมโดหายไปไหนโดคือเปิดหมดนะครับไม่ได้เขียนไม่มีรูให้เขียน โดเรมีฟาซอลลาทีโด โดสูงนี่ใช้จุดข้างบนนะ อันนี้อันนี้คือ ส่วนประกอบของขลุ่ยต่อไปครับ การเทคนิคการเป่าขลุ่ย หนึ่งเป่าเสียงสั่น เป่าเสียงสั่นเป่าให้สั่น อ่ะลองดูครับดู อ่าแล้วจับขลุ่ยมือซ้ายจับบนมือขวาจับล่างนะครับ ถามว่ามือขวาจับบนได้ไหมได้เอามือไหนจับไหนเอาเท้ามาจับไม่ผิดหรอกขอให้เป่าให้ได้แต่พูดตามหลักตามหลัก ก็จะใช้ปากทำปากแบบปากเป็ด เคยเล่นไหมเวลาให้ครูทำโทษสมัยอยู่ประถม เอ้าทำปากเป็ดตูดเป็ดขาเป็ดจำได้ไหมปากเป็ดปากเป็ดแปรนะ นี่เสียงโดครับเธอได้ยินไหมเนี่ย คุณจะจับปากใหม่ใหม่ ปิดไม่สนิทเสียงมันจะเพี้ยนนะ ปิดไม่สนิทเสียงจะเพี้ยนนะครับ แต่ให้ปิดสนิทเราก็ต้องมือชุบน้ำมันหมาดหน่อยฮะมันจะสนิทดีนะ ชุบน้ำมันหมาดนิดหนึ่งแล้วเช็ดให้แห้งนะอย่าให้เปียกนะ อ่าอันนี้คือการไล่เสียงนะครับเป่าขึ้นลงให้ได้สามครั้ง เป่าขึ้นเป่าลงสามเที่ยวนะครับห้าคะแนนสิบคะแนนนะครับสิบคะแนนไปซ้อมนะ เป่าขึ้นเป่าลงสามเที่ยวปิดรูให้สนิท นะครับถ้าไม่ได้ขลุ่ยอย่างอื่นก็ได้นะคุณไม่ได้บังคับต้องขลุ่ยแต่ต้องเป็นเครื่องดนตรีน่าจะเป็นบรรเลง ถ้าบรรเลงไม่ได้จริงๆค่อยเอาจังหวะ <laughs> ไม่ได้อะไรเลยตบมือ <laughs> เต้นด้วย รู้แหละต้องได้บ้างแหละอันชนใดไม่มีดนตรีการในสันดานเป็นคนชอบกลนักอีกใครฟังดนตรีไม่เห็นเพราะเขานั้นเหมาะคิดกบฏอัปลักษณ์พระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่หกครับต่อไปการเทคนิคการเป่าขลุ่ยเป่าเสียงสั่น ขลุ่ยก็ไม่เป่าธรรมดาไม่เพราะต้องเล่นเสียงเรียนเสียง <laughs> สั่นเหมือนคนแบบ เป็นไข้เป็นหนาวอ่ะจะเป็นไข้อุ้ยไปเล่นน้ำมาสั่นประมาณนั้นเป่าเสียงรัว สั่นแบบไม่สั่นแบบไม่คล้ายๆกันนะต้องจะ จะรัวคล้ายๆเสียงรัว คล้ายๆสั่นนะครับ เสียงเอื้อน เอื้อนเสียงโหยเสียงหวน เสียงหยุดเสียงกระตุก เสียงเรียนมาดูในนี้นะครับเอาดู มีเสียงอะไรบ้างอะไรเป็นเสียงอะไรไม่รู้นะ มันคล้ายๆกัน เดี๋ยว เสียงสั่น เหมือนเหมือนเหมือนตำรวจเรียกเราไปอะเราพอดีทำความผิดไปขับรถฝ่าไฟแดงตำรวจเรียก อ่าพอตำรวจถามอะไรเราตอบปุ๊บเนี่ยโอ้โหสั่นเลยนั่นแหละเสียงอย่างนั้นแหละเสียงสั่นพอๆกันแหละ ครับเสียงรัวเสียงรัวก็พูดไม่รู้เรื่องอ่ะมันคนพูดเสียงรัวแหละ รัวถี่ยิบเลยเสียงเอื้อนเอื้อนก็คือเหมือน เออ ลากยาวๆเงี้ยเสียงโหยหวนเนี่ยเหมือนเหมือนผีจะหลอกเหมือนผีมาเหมือนหมาหอนอ่ะเบา ประมาณเนี้ย อ่ะมาดูที่เสียงอะไรเสียงหยุดบางทีต้องหยุดจึ๊กนะกระชากเสียงนะครับแล้วก็เสียงเรียนเสียงควง อ่ะมาดูเสียงอะไรบ้างไม่รู้แต่คุณจะเป่า เสียงอะไรไปดูเองนะ มันอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้ นี่เขาเรียกว่าโหยหวนนะโหยหวน เรื่องเสียงหยุดนะครับ อ่าเราทำเสียงหลายเสียงเสียงเรียนนะอย่างเสียงนกเสียงเสียงอ่าเป็ดต่างๆได้หมดฮะเหมือนเราเรียนเสียงด้วยปากเราก็เคยทำนะ เรียนเสียงแมวไหมแมวแมว เราก็เรียนจากนี้ได้นะเราต้องฝึกมาเรียนทั้งคนทั้งเสียงเหมือนเสียงหมาก็ได้ หมามันหอนเรารำคาญแล้วก็หอนแข่งมันเนี่ย บา อ่าเราไม่ได้ นะเราเราเล่นสนุกเราเล่นได้นะอย่าไปหอนพร่ำเพรื่อเดี๋ยวเขาจะว่าเราเพี้ยน <laughs> สติสตังไม่ดีละมั้งงั้นครูจะพานักเรียนทำไปทั่วเลยเอามาดูต่อไปครับโน้ตขลุ่ยไทย กูจะไปเร็วๆนะครับให้เวลาไม่เกินสามสิบนาที ถ้าเกินแล้วเครื่องมันจะตัด นะตอนนี้ครูอยู่คนเดียวเนี่ยทั้งตึกเลยนะถ้าเครื่องตัดมาครูหาคนช่วยไม่ได้ โน้ตขลุ่ยไทยข้อสี่ครับ มีต่อโอ้โหยุ่งเลยทีนี้มีต่อ ระวังนะครับเดี๋ยวมันไล่ต่อย เห็นเคยมีข้อสอบไหมมีต่อลูกหนีเดี๋ยวครูคุ้มตอบเธอจะไปไหนลูกครูบอกว่ามีต่อค่ะหนูก็เลยหนีค่ะ มุกมุกมุก นะครับ ต่อไปครับต่อต่อมี เออต่อมาแล้วครับต่อมาแล้ว โน้ตขลุ่ยไทย เริ่มเสียโดเรมีฟาซอลลาทีโด โดอยู่ข้างล่างนะครับ โดเรมีฟาโด เร ดูนะกูไม่เขียนใหม่ละ โด เรมีฟาซอลลาทีโด มันจะมีโดอีกทีนะโดสูงเขียนให้ก็ได้อะ โด ตัวเด็ก นี่ เติมให้ก็ได้ ในตำราเขาไม่เติมมาครูเข้าใจว่าเออมันไม่มีรูจะเปิด <laughs> เขาก็เลยไม่เติมแต่ที่จริงมันมี ถ้าเสียงสูงนี่โดอยู่นี่ โด เร มีอ่าดูยังไงครับ ดูหน้าครูอีกทีสิ เป็นเป่าขลุ่ยไม่เป็นแต่อยากสอนดนตรีทำไงได้ อ่า นี่โด โดล่ะ เนี่ยจะเสียงสูงอย่างเงี้ยนะครับมาเล่นได้ทั้งเสียงสูงและเสียงต่ำนะครับโดอ่าดูการบังคับเสียง เดี๋ยวไปดูในคู่มือนะครับครูทำใบงานไปให้แล้วไปเปิดในเน็ตก็ได้หรือไปหาครูที่เก่งผอ.บ้านน้ำร้อนย้ายแล้วเนาะเสียดายจังผอ.เลยนะเป่าขลุ่ยเก่งๆอยู่บ้านน้ำร้อน เก่งมากเลยแหละสอนเด็กด้วยแหละเป็นผอ.แต่อยากสอน <laughs> สอนขลุ่ย เด็กเก่งหลายคนเลย การบังคับเสียง อ่าจะมีขีดโน้ตขลุ่ยจะเป็นขีดอย่างเงี้ยจะไม่เป็นตัวกระเบ็ดกระบดทั้งสามไม่มี อ่าตัวขาวตัวดำกุญแจซอนไม่มีนะครับเป็นอย่างเงี้ยขีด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  ขีดหนึ่งขีดก็แสดงว่าโน้ตหนึ่งตัว ขีดสองขีดแต่เว้นไว้ก็แสดงว่าโน้ตตัวนี้พูดยาวเป่ายาวเป็นสองที นะครับเช่น เอ่อมาแค่นี้ถ้ามาก็จะเป็นสองขีดถ้ามาก็จะเป็นสามขีดถ้ามา ก็จะเป็นสี่ขีด มาเถิดมาเด้อก็จะเป็นเด้อสี่ขีดประมาณนี้ครับเขาเรียกว่าจังหวะเป็นช่วงหนึ่งส่วนสี่ก็จะได้หนึ่งในสี่ หนึ่งในสี่คือจังหวะช่วงหนึ่งเนี่ยเป็นห้องหนึ่งมีสี่ หนึ่งก็คือ หนึ่งในสี่ หนึ่งในสองก็คือครึ่งหนึ่งก็สองในสี่นั่นแหละเดียวกันนั่นแหละ คนเขียนเนี่ยมันก็งงนะหนึ่งในสี่ทำไมไม่เขียนสองในสี่ซะเลย ใช่ไหมก็อันเดียวกันแหละสองในสี่ก็หนึ่งในสองแต่ที่ วิชาคณิตศาสตร์ไม่น่าจะมายุ่งกับศิลปะ <laughs> หนึ่งในสี่แล้วก็สองในสี่ แล้วก็สามในสี่แล้วก็สี่ในสี่อ่ะกูเขียนให้ก็ได้อ่ะ หนึ่งในสี่ตรงนี้ก็เป็นสองในสี่ก็ได้อ่ะ นี่นี่เป็นสองทับสี่นะสองในสี่สามในสี่แล้วก็สี่ในสี่ สี่ในสี่คือหนึ่งนั่นแหละ คณิตศาสตร์ ใช่ไหม ก็คือมาถ้าเป็นเงินก็หนึ่งสลึง สองสลึงสามสลึงแล้วก็หนึ่งบาท รู้จักสลึงไม่ได้รุ่นนี้ ถามคุณแม่คุณพ่อคุณปู่คุณย่านะสลึงเป็นไง มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาทอย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์ มีน้อยใช้น้อยค่อยบรรจงอย่าใจลงให้มากจะยากนานเห็นไหมพูดคำไหนเป็นสุภาษิตได้หมดเลย ไม่รู้จักการประหยัด นะประหยัดอดออมแต่อย่ายอมอดนะครับถ้าอดเขาเรียกว่าขี้ตนีนะคนอีสานเรียกว่าขี้ที่ ขี้ที่หลาย <laughs> คือไม่ยอมใช้จ่ายยอมอด มีก็ไม่กินขี้ที่ ต่อไปครับการเป่าขลุ่ยเพลงไทยอ่าเพลงไทยไปดูนะครับโอ้เยอะแยะเลย อันนี้คุณยกตัวอย่างมานะครับ เพลงชาติใครร้องเพลงชาติไม่ได้จะให้ไปอยู่ประเทศอื่น <laughs> เพลงชาติไทยเรานี่แหละ นะครับประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐใครไม่มาเข้าแถวก็ร้องไม่ได้นะครับเพลงกลาวกีฬา กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษหาให้หาให้ครูจำนงบอก กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษเกิดกองกิเลสเอาชนะลูกเดียว พวกเราเรามาชุมนุมตั้งชุมใจรักเห็นไหม แสนแสบ มีหลายเพลงนะเพลงเก่าไทยเพลง สนุกเพลงเศร้าขวัญเรียมลาวจ้อยพ่อเสียงไห้ไปสุมสวงลาวดวงเดือน นะครับ เพลงอะไร เดือนเพ็ญเคยได้ยินไหมคาราบาวเปล่า ผมไม่ได้เขียนมานะครับ ดูหน้านี้ เป่าเพลงอะไรก็ได้ครับที่มันเป็นเพลงไทยแล้วมันจะไพเราะถ้าเป่าเพลงฝรั่งก็ได้แต่มันแต่ไพเราะเป็นเพลงไทยจะยากเพราะเขาไม่มีการเอื้อนฝึกฝรั่ง นี่ก็สังเกตเสียง เรไหมครับเสียงเรนะ นะครับไปฝึกเอานะครับไปฝึกอ่าโอเค ครูวุฒิไม่เก่งครับ เป่าได้ดูโน้ตก็ไม่ค่อยเป็นหรอก ดูก็เป่าไม่ทัน ดูเป็นอยู่แต่เป่าไม่ทัน เขาเรียกว่าเป่าขลุ่ยโบราณร้องเพลงอะไรได้เป่าได้หมด ยกเว้นเพลงเร็วๆอ่ามาดูครับ เพลงไม่มีแค่นี้นะเยอะกว่านี้ ที่โรงเรียนก็มีครูก็มีใครสนใจมาหาครูนะครับ มาขอถ่ายเอกสารหรือมา อะไรดีอ่ะ ให้ครูส่งไป ให้ครูส่งไปในไลน์ ก็ได้นะ สื่อสารมากันแล้วกัน นะ ถ้าใครเป่าเก่งๆเดี๋ยวครูจะให้ ให้เป่าแล้วก็อัดเป็นคลิปวิดีโอเนาะ ให้มอบหมายงานอ่า ให้นักเรียนศึกษาเรื่องขลุ่ย ซ้อมการไล่เสียงโน้ตบังคับเสียงขึ้นและลงอย่างต่อเนื่อง ขึ้นลงสามครั้งนะและเทคนิคการเป่าขลุ่ยเสียงต่างๆพร้อมจะสอบในวันเปิดเรียนสิบคะแนน นะครับ เรียนเสียงนกเรียนเสียง นกเขาอะไรต่างๆเนี่ยนกตีวิตตีวิตตีวิตไปสิบคะแนนนะครับไปจับขลุ่ย สองให้นักเรียนเป่าขลุ่ยเป็นเพลงอย่างน้อยหนึ่งเพลงตามความสามารถ พร้อมบุคลิกท่าทางที่เหมาะสมไม่ใช่เป่าเพลงเดียวบุคลิกด้วยนะครับเพราะการเล่นเล่นดนตรีไทยต้องมีท่าทางนะครับจะไปเล่นแบบ ยืนอะไรนั่งยองๆแล้วเป่าขลุ่ยมันคงไม่เข้าท่า มันก็เหมือนคน นั่งยองๆเป่าขลุ่ยมันเหมือนอะไร เหมือนอะไร นั่งยองๆเป่าขลุ่ย มันก็เหมือนคนสูบกัญชาดีๆนี่แหละมาต้องมีท่านั่งหน้าพับเพียบท่าอู้สารพัด นั่งตีระนาดนั่งยังไงสีซอนั่งยังไงเป่าขลุ่ยนั่งยังไงมันมีท่าทางด้วยนะครับก่อนจะเป่าทำยังไง เพลงไทยนะเขาต้องไหว้ครูนะครับ นะครับ มาดูต่อให้นักเรียนเขียนชื่อเพลง และโน้ตเพลงขลุ่ยที่ชื่นชอบหนึ่งเพลง ชื่อเพลงแล้วก็โน้ตคือเคยดูคาราโอเกะไหม เขียนเป็นบทเพลงมาบรรทัดบนแล้วก็บรรทัดล่างก็เป็นดอลอซอขีดขีดซอลอลอโดโดขีดขีดอย่างนี้ก็มีหรือจะเป็นห้องก็ได้ห้องละสี่ สี่ขีดอ่ะ เป็นห้องห้องห้องก็ได้ได้หมดนั่นแหละนะครับมันมีทั้งแบบเป็นคาราโอเกะทั้งแบบเป็นห้อง ให้งานมาสามงานนะครับหนึ่ง ศึกษาเรื่องขลุ่ยซ้อมไล่เสียงแล้วก็บังคับเสียงเป่าขึ้นเป่าลงสิบคะแนนสองเป่าเป็นเพลงหนึ่งเพลงยี่สิบคะแนนและสามอ้าวอันนี้ สิบคะแนนลืมไป ให้เยอะๆไปก่อน เผื่อ โรงเรียนไม่ได้เปิดเรียนทั้งเทอมสิบคะแนนนะครับเห็นไหม ครูก็บอกว่าใครไม่เล่นกีตาร์ไม่ดีดกีตาร์จะ ติดศูนย์นะครับ <laughs> ปรากฏครูโก้ย้ายไปติดศูนย์เพียบมหก <laughs> ทำไมติดศูนย์ลูกไม่ได้ดีดกีตาร์ค่ะเอาอะไรไปดีดครูโก้ฟังไปอยู่บุรีรัมย์นู่น ไม่ไปค่ะก็ติดโควิด <laughs> น่าสมเพช อ่ามาดูที่ สิ่งที่ทำไว้เมื่อ เมื่อ เปิดเรียนออนไลน์ใหม่ๆมาแล้วครับหกทับหนึ่ง ชิ้นที่หนึ่งใบงานใครเอามาส่งขีดให้คะแนน ต้องส่งนะเขียนชื่อเลยนะ ไม่เขียนชื่อมาส่งก็ไม่รู้เป็นของใครอ่ะไม่ขีดให้อ่ะ ไม่มีชื่อ นะครับนี่มาอย่างนี้มหกนี่รู้สึกจะเป็นห้องที่ส่งงานดีที่สุดในโรงเรียนที่ครูสอนณวันนี้นะ ณ <laughs> วันนี้ บีบวกได้เท่าไหร่ บีบวกลุงรถ แปดนะ ได้ A บวกบวกล่ะ กมลวันปานเงิน A บวกบวกอ่ะได้สิบครับ อีบวกที่เหลือล่ะเอาไว้เอาไว้เพิ่มให้ ไว้เพิ่มให้ช่องไหนไม่รู้แหละช่องไหนได้น้อยเพิ่มให้ช่องนั้นแหละ นะครับเนี่ย กฎชกรเนี่ย A บวกบวก นะครับอันนี้คือคะแนนนะสองช่องและอีกสามช่องที่ให้ไปเมื่อกี้นี้ก็จะเป็นห้าช่องใบงานในช่องหนึ่งหกช่องโอ้ยหกช่องเลยครับ นะหนึ่งสองสามห้าหกอ่ะดูห้องห้าทับสอง นี่มาแล้วครับ โอ้โหห้องนี้เขารักสะอาดนะครับ อย่างที่เห็นนะ มีสุกัญญาบุญเขียวคนเดียวเอ้ยสองคนมีคนหนึ่ง อมรรัตน์ขอชื่นชมอมรรัตน์เนี่ย ปฏิบัติไอ้ปฏิวัติตัวเองได้เยี่ยมยอดเลยอมรรัตน์แล้วก็อีกคนหนึ่ง พัทราภาเอาพูดตรงนี้แหละ แต่วันนี้ไม่ส่ง <laughs> วันนี้ไม่ส่ง นะครับ ก็วันหน้าก็ส่งถามย้อนหลังก็แล้วกันนะใครไม่ส่งก็ ก็ไม่ส่งกันเดี๋ยวจะว่าไงเนาะ คนไม่ส่งก็ไม่ส่งจะบังคับมันส่งได้ยังไง ก็แล้วแต่กรรมแต่เวรของใครของกันนะครับครูจะติดอย่างเงี้ยใครเปิดมาก็จะเจอหมดแหละเดี๋ยวผอ.ก็จะเปิดเจอ เอ้าเด็กคนนี้ไม่ส่งใครเป็นครูประจำชั้นเอาไล่ถึงครูประจำชั้นอีกครูโดนหนักเลยห้าทับสองก็พอๆกับห้องหกทับสองเนี่ยไม่ต่างกันหรอก <laughs> ครูเป็นครูประจำชั้นห้าทับสองเอาครับวันนี้ วันนี้วันนี้ก็ยังไงดีเวลาก็จะหมดแล้วเขาให้บันทึกไว้ไม่เกินสามสิบนาทีนี่ก็ถึงแล้วมั้งเนี่ย นะครับครูเองก็เป็นห่วงเป็นใยครับวันจันทร์ครูไม่ได้สอนเนื่องจากเรามาโรงเรียนกันทั้งหมดวันอังคารก็ไปฉีดวัคซีน นะป่วยอยู่หน่อยนึงนะครับ วันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะแต่ก็ไม่หนักนะครับพอมาทำงานได้ก็เลยมาสอนย้อนหลังอัดเป็นคลิปวิดีโอก็ให้ลูกๆได้ดูวิดีโอดู YouTube นะครับแล้วก็สงสัยก็ถามกันก็แล้วกันนะครับอะไรไม่เป็นก็ต้องฝึกไม่มีอะไรเป็นทุกอย่างในชีวิตคนนะอย่างเล่นคอมพิวเตอร์เนี่ยครูวุฒิเพิ่งเพิ่งมาเป็นวันนี้ไม่ใช่เป็นนะเนี่ย ผิดอยู่เรื่อยเลยเนี่ย เข้าถูกเข้าผิดแล้วก็พยายามฝึกนะ ฝึกแล้วก็เป็นไปเองครับวันนี้ก็ขอพวกเรารักษาเนื้อรักษาตัวและตั้งตั้งใจเรียนนะครับแล้วพบกันวันที่สองสวัสดีครับ